สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง BBG Band Channel โดยวันนี้นะครับผมทีมงานสวนพุทธศาสตร์บ้านจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ เราก็จะไปกันที่ที่ไหนครับพี่เวก
ด่านทับตะโกวัดไทยปะ
แน่ดัดไทยปะ แล้วเราจะไปทำอะไรกันที่นั่นครับ เราจะไปทำอะไร
เห็นว่าทางเกษตรอำเภอเขาจัดงานเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรหรืออะไรเงี้ย
อ๋อ
เราจะไปร่วมกับเขา
ล่ะ
หัวหน้าไปด้วยเดี๋ยวต้องไปรับหัวหน้าอีก
อ่ะเดี๋ยวเราไปรับหัวหน้าใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเคครับผมไปเดี๋ยวเราก็ถ้าพร้อมแล้วเราไปเลยก็ไป ตอนนี้นะครับผมก็จะมีคนอู้งานนะครับทำอะไรเนี่ย ทำอะไร
ของโรงเรียนไง
โอ้โห
มาเยอะสวน
แน่
มาเยอะ
แน่ ไปทำงานเร็ว ไปทำงานเลย โอ้ โอ้อย่างนั้นไปเถอะครับทุกคนไปเถอะ <laughs> ไปไปเลย โดยวันนี้นะครับผมที่ชุมชนบ้านท่าอิปะด่านทับตะโก จังหวัดราชบุรี ได้จัดงานรณรงค์เผยแพร่สินค้าเกษตรปลอดภัย ณตลาดหน้าฟาร์ม ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพและยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย และเกษตรอินทรีย์ ซึ่งทางสำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรี ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีได้จัดขึ้นมา เพื่อให้พี่น้องชาวเกษตรกร ได้มารับชมผลิตภัณฑ์จากทางสมุนไพรต่างๆ เพื่อไปต่อยอดกับตนเองนั่นเองครับ
เผยแพร่สินค้าเกษตรปลอดภัยณตลาดหน้าฟาร์ม ต้องขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นอย่างยิ่ง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้
ผลิตผลผลิตผลทางการเกษตรต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการคำนึงเรื่องของสุขภาพเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะมันไปสู่เรื่องของการ พัฒนาผลผลิตที่เป็นสินค้าเกษตรอินทรีย์นะคะหรือในเรื่องของการตลาดความต้องการของผู้บริโภคนะคะว่ามาในทิศทางใดอย่างไรนะคะเราเกษตรกรเรามาในถึงถึงจุดนี้แล้วนะคะเราไม่
หลังจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้ทำการเปิดพิธีกันแล้ว พวกเราก็ไปชมบูธกันเลย โดยทางชุมชนท่าอิปะนะครับ ก็จะจัดเป็นสถานีความรู้ด้านสมุนไพรต่างๆจำนวน สี่ สถานี โดยสถานีแรกนะครับ ก็จะเป็นสถานีการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรเพื่อสกัดน้ำมันหอมระเหย โดยเป็นการนำส่วนต่างๆของสมุนไพร เช่น ดอก ผล ลำต้น และหัวใต้ดิน มาสกัดเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปให้แก่ชุมชนนั่นเองครับ
เป็นสบู่แล้วเป็นสบู่แล้ว
สถานีที่สองนะครับ เป็นสถานีการเก็บเกี่ยวและวิทยาการหลังการเก็บเกี่ยว โดยสถานีนี้นะครับ ก็จะเป็นการสอนวิธีการจำแนกเหง้าหรือหัวใต้ดินของสมุนไพรต่างๆ ว่ามีสารอะไรที่สำคัญ และสามารถนำมารักษาโรคอะไรได้บ้าง และได้มีการสาธิตในการนำเหง้าหรือหัวสมุนไพรนำมาฝานให้เป็นแผ่นบางๆ และนำไปตากแดดให้แห้งสนิท และนำไปบดให้เป็นผงเพื่อนำไปใช้ในทางยาได้ต่อไปโดยทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้ลงมือสาธิตเองเลยนะครับ
เนาะเพราะจริงๆการพกพาเราจะมี นะครับ มันจะทำให้ผู้สามารถและร่วมงานมันจะมี ตับอักเสบหรืออะไรพวกนี้แต่ในกรณีอื่นๆสามารถใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็มีใครแพ้ฟ้าทะลายโจรไหมเอ่ย ไม่มีเนาะ ตอนนี้มันจะคุกคักคุกคักนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าปริมาณแอลกอฮอล์ไม่มา
สถานีที่สามนะครับ เป็นสถานีสปาสมุนไพร โดยสถานีนี้นะครับ เป็นการที่ให้ทุกคนนั้นได้แช่เท้าด้วยน้ำอุ่นสมุนไพร เป็นวิธีการทำสปาเท้าแบบง่ายๆ ที่สามารถช่วยลดอาการปวดเมื่อยเท้า และยังทำให้เรานั้นผ่อนคลายความเมื่อยล้าได้เป็นอย่างดี
ลุงปวีณาเมฆเอี่ยมนะครับอันนี้จะเป็นนักวิชาการ แสนสุขนะครับทางโรงเรียนที่เราเภสัชกรสมัครศรีนวลในส่วนของข้าวผัดไทยน้องจบปริญญาตรีทางด้านข้าวผัดไทยโดยตรงมาก็จะมารับผิดชอบงานนี้เนาะแล้วก็ พี่สมเพลงอันวิเชียร
และสถานีสุดท้ายนะครับ คือสถานีการปรับปรุงบำรุงดิน โดยสถานีนี้นะครับ ก็จะมีวิทยากรให้ความรู้ในเรื่องการปรับปรุงดินให้แก่พวกเรา และนอกจากนี้นะครับ พี่ๆวิทยากรก็ได้แจกปุ๋ยอินทรีย์น้ำให้กับผู้ที่สนใจให้นำกลับไปใช้ที่บ้านด้วยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมกับงานรณรงค์เผยแพร่สินค้าเกษตรปลอดภัย ณตลาดหน้าฟาร์มในวันนี้ของพวกเราแม่มีผลิตภัณฑ์ภายในชุมชนเยอะแยะมากมายเลย สุดท้ายนี้พวกเราก็ขออนุญาตส่งท้ายด้วยภาพบรรยากาศภายในงานรณรงค์ในวันนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าพวกเราจะไปที่ไหนกันต่อ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พวกผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ